คณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์ วินิจฉัยชี้ขาดการกระทำอันไม่เป็นธรรม และข้อพิพาทแรงงานที่ตกลงกันไม่ได้ กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานสำนักแรงงานสัมพันธ์ จัดประชุมคณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์ ครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องประชุมคณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์ โดยมีนายกิติพงษ์เหล่านิพนธ์เป็นประธานการประชุม และนางสาวรัตน์เกล้าชวลิต ผู้อำนวยการสำนักแรงงานสัมพันธ์ เป็นกรรมการและเลขานุการ เพื่อวินิจฉัยชี้ขาด การกระทำอันไม่เป็นธรรม และชี้ขาดข้อพิพาทแรงงานที่ตกลงกันไม่ได้ คณะกรรมการได้วินิจฉัยการกระทำอันไม่เป็นธรรม สอง กรณี กรณีแรก นายจ้างในกิจการผลิตผลิตภัณฑ์พลาสติก กรณีที่สอง นายจ้างในกิจการผลิต นำเข้าและขนส่งแก๊สอุตสาหกรรม และได้ชี้ขาดข้อพิพาทแรงงานที่ตกลงกันไม่ได้ตามมาตรา ยี่สิบสาม จำนวน สอง กรณี กรณีแรกระหว่างลูกจ้างกับนายจ้างในประเภทกิจการขนส่งสินค้า ลูกจ้างเกี่ยวข้อง หนึ่งร้อยห้า คน กรณีที่สอง ระหว่างนายจ้างกับลูกจ้างในประเภทกิจการขนส่งสินค้า ลูกจ้างเกี่ยวข้อง หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด คน ทั้งนี้ฝ่ายเลขานุการจะจัดทำคำสั่งและคำชี้ขาดของคณะกรรมการ แจ้งให้คู่กรณีทราบต่อไป นอกจากนี้ คณะกรรมการยังรับเรื่องการกระทำอันไม่เป็นธรรม และรับข้อพิพาทแรงงานที่ตกลงกันไม่ได้ ลูกจ้างเกี่ยวข้อง หนึ่งร้อยแปดสิบ คน คณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์มุ่งสร้างความเป็นธรรมและเสมอภาคกัน เพื่อความสงบสุขในสังคมแรงงาน